ขอเจริญพรอย่างที่พูดไป นะ ว่า ทาน นะ ช่วยละกิเลส อย่างหยาบ นะศีลก็ชำระกิเลสอย่างกลาง นะภาวนา ไม่ว่าจะเป็นนะ ที่เราประพฤติปฏิบัติอยู่นะไม่ว่าจะเป็น นะ สมถะและวิปัสสนากรรมฐานแต่ที่เรา ประพฤติปฏิบัติทันกันก็วิปัสสนากรรมฐานเจริญสติปัฏฐานสี่ นะก็ช่วยชำระกิเลสอย่างละเอียดเราได้ ยืนก็ระหว่างยืนรอก็ยืนหนอไป เนี่ยกรรมฐานไปด้วย เวลาเดินก็ขวาย่างหนอนี่ นี่ก็เรียกว่าเรานักปฏิบัติที่แท้จริง นะ ซ้ายย่างหนอเนี่ย โยมจะดูเลยโอ้โหแถวนี้ สงบเรียบร้อยเลย นิ่งเลยดู นะให้โยมจำไว้เลยนะเรามาฝึกกรรมฐานเนี่ย นะให้โยมไปสังเกต นะถ้าเราเจริญสติดูกายดูใจเรานะเขาไม่ดีไม่ต้องคุกเข่านะ เดินมาเลย ถ้าเอาเลยไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง ยังไม่ต้องกราบ เนาะ เออเดินเลยเดินไปเลย โยมสังเกตนะ คนประพฤติปฏิบัติธรรมถ้าเราเจริญสติเจริญสมาธิดูกายดูใจเราบ่อยๆโยมสังเกตเลยจะดูเรียบร้อยสงบ ไปสังเกตได้เลย นะดูตอนนั่งก็ได้ ใครนั่งกรรมฐานเดี๋ยวแคะเดี๋ยวแกะเดี๋ยวเกาเดี๋ยวพลิกซ้ายพลิกขวาสงบเปล่าสงบไหม โอ้ไม่สงบเลยรู้เลย อืม หรือนั่งหลับสงบนั่นก็ อาจจะสงบสงัดลึกไปเลยก็ได้นั่นอีกอย่าง นะเขาเรียกว่าใจสงบแล้วกายก็สงบ นะโยมใช้ชีวิตประจำวันนี่เจริญสติไปด้วย นะคนมองนี่ เรียบร้อย นะแบบถ้าเป็นผู้หญิงแบบนางวิสาขานี่ นะ อริยะครับเป็นอริยะด้วยนะ มันจะเขาเรียกว่ามันจะสงบนะ งามจากภายในออกสู่ภายนอกนี่จะดีขึ้นเลยดีกว่าเดิม นะ ของเดิมก็งามอยู่แล้วนะไม่ใช่ไม่งามนะงามอยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวจะงามมากกว่าเดิม เยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้พาไปเวียนเทียน นะเวียนเทียน นะเพราะฝนฟ้า นะเอาแน่ไม่ได้เดี๋ยวเกิดค่ำดึกไปเดี๋ยวตกขึ้นมาเดี๋ยวเวียนไม่ได้ นะญาติโยมที่มาใน มาจากในเมืองบางทีจะกลับจะได้ ไม่ดึกมากนะ รถลาจะได้เราวิ่งได้ง่ายกลับได้ง่ายนะ เรามีโอกาสมาแล้ว นะวันมาฆบูชา นะวันเพ็ญเดือนสามเขาเรียกวันนี้นะ พระพุทธเจ้าเขาเรียกว่ามีเหตุ นะอัศจรรย์สี่อย่างเรียกจาตุรงคสันนิบาต นะพร้อมกันวันเดียวกัน นะวันมาฆบูชา นะ เขาเรียกว่าพระสงฆ์นะพระสงฆ์สาวกขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นะเขาเรียกว่า เป็นพระอรหันต์ทั้งหมด ประการแรก นะ ถ้าเปรียบเทียบก็คือวัดเวฬุวัน นะ แต่คงไม่ใช่ ไม่ใช่ที่ศูนย์เวฬุวันมั้ง แต่นี้เวฬุวันก็ชื่อตรงกัน นะชื่อตรงกัน นะ ในพุทธศาสนานี่ก็เป็นที่หนึ่ง ที่ที่พระพุทธเจ้าแสดงโอวาทปาติโมกข์ นะพระสงฆ์สาวกนะประชุมรวมกัน นะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป นะขั้นแรกเนี่ยเป็นพระอรหันต์นะ ทั้งหมด นะ ที่สองนี่ประชุมรวมกัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป นะโดยไม่ได้นัดหมาย สามนี่ก็ พระสงฆ์ที่มาล้วนแล้ว พระพุทธเจ้าทรงบวช ให้ทั้งสิ้นนะ แล้วก็ มารวมกันเป็นวัน วันนี้ นะเปรียบเหมือนวันนี้ก็เป็นวันมาฆบูชา นะเพ็ญเดือนสาม นี่เรียกจาตุรงคสันนิบาต นะอันนี้ก็ฝาก นะวันสำคัญพระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ นะเมื่อเมื่อเช้าใครมาบ้างใครอยู่บ้างเมื่อเช้าจำได้เปล่าที่เทศไป อ่าอ่าเดี๋ยวอาตมาสรุปสั้นๆให้อีกทีหนึ่งนะสรุปสั้นๆให้อีกทีหนึ่งเราทรงตรัสแสดงให้กับพระสงฆ์สาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูปนะที่ประชุมกัน อ่าอันนี้ก็เป็น โอวาทสำคัญ อ่าที่โดยสรุป อ่า นะแบ่งเป็นสามตอนนะนะสามตอนสามส่วน นะส่วนที่หนึ่งคือหลักการสาม นะเรียกตอนที่หนึ่งหลักการสามตอนที่สองอุดมการสี่ นะ ตอนที่สามก็วิธีการหก นะ ตอนที่หนึ่งหลักการสามอันนี้เราคงจะได้ยินบ่อยๆนะหลักการสามอย่างคืออะไร อืม ละ ละชั่ว นะ ประพฤติดี นะทำจิตใจให้ผ่องใส นะโยมก็คงจะได้ยินได้ฟังบ่อยๆนะหลักการสาม ละชั่วประพฤติดี นะทำจิตใจให้ผ่องใส นะละชั่วก็พูดหลักๆง่ายๆเลยนะ นะไม่ทำชั่วก็ไม่ทำอกุศลกรรมมาบทสิบ นะ ประพฤติดีนะทำความดีก็ตรงข้ามก็ทำกุศลกรรมมาบทสิบ นะทำกายวาจาใจของเราให้ดี นะเดินเลยเดินเลยไม่ต้องคุกเข่าเนาะโมทนาเอาจ้าจ้าไม่เป็นไร วางเลย เช่นทำกายดีคืออะไร นะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ลักทรัพย์ไม่ขโมยอย่างเงี้ยเนาะ วาจาดีก็ ไม่ส่อเสียดไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อแล้วก็ ไม่พูดคำเท็จ ไม่อยากได้ของเขา ไม่เบียดเบียนเขา แล้วก็ ไม่โกรธกัน อันนี้องค์สรุปเลย นะถ้าเราเข้าใจแล้วมันง่ายเออนะเดินมาเลยลูก อืมอืม อ่าสาธุ เอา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  ในส่วนที่สองนะ อุดมการณ์ สี่ประการ นะ มีอะไรบ้างนะหนึ่ง ความอดกลั้น นะเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอดทนก็คืออดทน นะอดทนหนึ่งในบารมีที่ นะเราต้องบำเพ็ญอยู่ในบารมีสิบ อดต่อสิ่งที่ชอบนะทนต่อสิ่งที่ชังเคยได้ยิน ต้องมีความอดทนอดกลั้นสูงนะ เราเจอปัญหาต่างๆถ้ามีความอดทนเนี่ยโยมก็จะผ่านไปได้ง่าย ราบรื่นได้ง่ายแก้ไขปัญหาชีวิตเราได้นะครับ ข้อที่สอง นะนิพพานเป็นเป้าหมายสูงสุด ในอุดมการณ์ วาง ลืมแล้ว นะ อุดมการณ์เป็นเป้าหมายนะที่เราต้องมี นะก็คือเช่นนิพพานเป็นเป้าหมายสูงสุดนะก็ที่เราเนี่ยนำมาประพฤติปฏิบัติธรรม นะเพื่อการละสังโยชน์สิบให้ได้ นะ ละอวิชชาให้ได้ต้นสายเลยปฏิจจสมุปบาท ข้อที่สามบรรพชิตต้องไม่ทำร้ายผู้อื่นและข้อที่สี่สมณะต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่น นะอันนี้เป็นอุดมการณ์ที่พระพุทธองค์พุทธเจ้า ทรงสอนพระ
เพื่อนบ้านฝากมาเจ้าค่ะ
อ้าวสาธุเนาะเออ
อันนี้ถวาย
เอาเอา
ที่ท่าน
เอาสาธุ อันนี้อย่างนี้ พระพุทธเจ้าบอกอะไรบรรพชิตต้องไม่ทำร้ายผู้อื่น นะสมณะต้อง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น นะอันนี้ก็ เป็นอุดมการณ์ที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ นะไม่เบียดเบียนไม่ทำร้าย นะแต่จริงๆแล้วก็โยมเอาไปปรับใช้ได้ นะไม่ใช่แต่พระอย่างเดียวนะเราก็จะอย่าไปเบียดเบียนอย่าไปทำร้ายผู้อื่น นะอันนี้เป็นหลักแสดงวิธีการก็เรียกวิธีการหกนะวิธีการหก นะคือการเผยแผ่หกประการ นะที่นักเผยแผ่ต้องใช้นะพุทธเจ้าก็ทรงให้พระสาวกไว้ นะหรือเราเอาไปประพฤติปฏิบัติธรรม นะแล้วก็ไปการก็เรียกไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้ มีอะไรบ้างหนึ่งต้องไม่กล่าวร้ายผู้อื่น สำคัญไหมไปกล่าวร้ายผู้อื่นสำคัญ นะเพราะว่าตอนนี้ นะ ไอเหตุที่ว่าจะเกลียดกันไม่ชอบกันเนี่ย คือวาจา ทำร้ายคนได้ง่ายมากส่อเสียด พูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ พูดคำเท็จ มีทั้งสี่วิธีง่ายมากเลยไม่ต้องลงทุนมาก นะ ใช้วาจาเนี่ยไม่ต้องลงทุนมาก แต่ถ้าเราใส่ร้ายให้ร้ายคนอื่นนี่ นะมีผลมาก นะแต่มันก็เป็นกรรมตกกับตัวเราด้วย นะ ไปหลอกเขาโกหกเขาให้ร้ายเขาได้ไม่นาน ถ้าเขาไม่ได้ทำจริงๆเป็นไง เออผลมันก็กลับมาหาเรา โยมจำไว้เลยกรรมเนี่ยการกระทำ นะ มันเหมือนนะ เปรียบเทียบได้หลายอย่างเลยมันเหมือนแบบ การสะท้อนกลับ นะโยนโยมใช้ลูกบอลก็ได้ โยมลองปาใส่กำแพงเลย เออ โยมปาลูกบอลใส่กำแพง อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะโยมยิ่งอัดแรงมันก็เด้งกลับใส่โยมแรงอ่ะ เนี่ยลักษณะของการสะท้อนกลับ นะ เป็นเรื่องกฎแรงดึงดูดเป็นเหตุและผล นะเราทำดีผลดีมันก็สะท้อนกลับระวังไว้ในเรื่องกฎแห่งกรรม นะถึงบอกว่าละชั่วประพฤติดีจิตผ่องใส นะสองต้องไม่เบียดเบียนผู้อื่น นะอันนี้บอกไปแล้ว นะการไม่เบียดเบียน นะไม่ต้องแต่ผู้อื่นนะ ไม่เบียดเบียนตัวเองด้วย นะเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคำไม่เขาว่าไม่เบียดเบียนก็ทั้งกายวาจาและใจเลยยิ่งดีไอ้ตัวสตินี่สำคัญเลย นะเป็นทุกอย่างเลย นะแต่ เราต้องสร้าง นะเราต้องพัฒนา ต้องทำให้เกิด มากขึ้นกว่าเดิมที่เรามี อย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญบอกเราใช้ ประโยชน์ของสติที่เรามีเนี่ยแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยปกติของคนนะ นะแต่เราสามารถพัฒนาสติของเราให้เต็มร้อยได้ นะแต่ต้องอาศัยอะไร ต้อง ภาวนามาดูกายดูใจ นะเจริญสติปัฏฐานสี่สติมันถึงจะ มีกำลังมากขึ้น อันนี้บอกไว้เลย นะฝากคนอื่นทำไม่ได้นะเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยโยมทำสังฆทาน เธอฝากหน่อยเดี๋ยวอ๋อจะไป ศูนย์เวฬุวันเดี๋ยวไปปฏิบัติธรรมเธอฝากอาหารข้าวสารอาหารแห้ง นะฝากไปทำบุญหน่อย นะ ทำบุญอย่างนี้ทำได้ นะทำบุญอย่างนี้ทำได้ ฝากมาทำได้รู้สึกดีนะนะรู้สึกดี นะฝากอย่างนี้รู้สึกดี นะ นะใจโยมเป็นบุญเป็นกุศลมันเกิดขึ้น นะสบายใจ นะจิตสบายใจไม่ข้องใจก็ได้บุญได้นี่ฝากได้ บางคนถามฝากเขาทำบุญได้บุญได้จะได้บุญไหมเจ้าค่ะ ถามโยมโยมรู้สึกดีไหมล่ะเวลาฝากเขาไปทำอ่ะ เออ ถ้าเรารู้สึกดีเราก็ได้แล้ว เขายังไม่เขายังไม่เอาของไปถวายพระเลยโยมได้ก่อนแล้ว โอ้สบายใจ จบเข้าใจไหมนี่คือตรงนี้ นะไอ้บุญนี่มันมันแปลกอย่างมันมันให้แล้วไม่มีบท นะโยมยิ่งทำโยมยิ่งได้เพราะอะไร นะโยมระลึกได้ง่าย จริงป่ะระลึกทีไรก็มีความสุข เออระลึกทีไรไอ้บุญเนี่ยมันก็อิ่มใจมันสบายใจมันปลื้มใจมันสุขใจมันเป็นอย่างนี้นะบุญนะ ถึงบอกยิ่งให้ยิ่งได้คืออย่างนี้ นะคบไฟเนี่ยแผ่สมมุติเหมือนแผ่เมตตาให้คนอื่นบุญกลัวหมดบางคนบอกไม่มีหมด นะคบไฟเนี่ยไปต่อให้คนอื่นไฟคนอื่นติดไหม ติดไฟเราดับเปล่าไม่ดับ นี่ก็เรียก บุญให้คนอื่นได้บางคนห่วงเฮ้พระอาจารย์จะว่าให้บุญเขาบุญเราจะหมดไหม นะ หลายๆคนมือใหม่ๆก็จะคิดอย่างนั้น กลัวหมดกลัวบุญหมด นะหวงว่าไม่ให้เขาหวงอย่างที่อาตมาบอกโยมทำเยอะๆเยอะๆโยมนึกทีไรก็เป็นไง นึกถึงบุญเก่าที่เราเคยทำแล้วมีความสุขไหม เออมันมีความสุขมีความสบายใจนี่ถึงบอกมันไม่มีหมดหรอก ยิ่งช่วยเหลือยิ่งเอื้อเฟื้อ นะยิ่งออกสู่ภายนอกเนี่ยมันกลับมาเยอะนะให้มันเป็นอย่างนี้ นะ อย่างที่หลวงพ่อบอกยิ่งอยากยิ่งไม่เจอ นะยิ่งอยากยิ่งไม่เจอ นะ ต้องละความอยากก็เหมือนปฏิบัติอยากให้มันสงบ นะมันไม่สงบหรอก นะ มาต่อข้อที่สี่นะ ข้อที่สามต้องเคารพระเบียบกติกา นะข้อที่สี่ต้องรู้จักการประมาณทุกอย่าง นะอย่างที่สามเนี่ยต้องรู้จักเคารพระเบียบกติกาถ้าของพระพระพุทธเจ้าก็ให้เคารพในพระปาติโมกข์ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเป็นต้น นะพระพุทธเจ้าตั้งไว้ให้เป็นกฎเป็นระเบียบ เนี่ยอันนี้ก็คือระเบียบวินัย นะอันนี้ก็พระพุทธเจ้าบอกเราก็ต้องเคารพเพราะว่าไอ้ระเบียบวินัยเนี่ยมันทำให้ ให้อะไรเราอยู่เป็นกลุ่มเป็นสังคมได้อย่าง นะมีความสุขมากขึ้นนะอันนี้เป็นต้นเพราะว่าแต่ระเบียบวินัยก็ต้อง นะเขาเรียกยอมรับกันได้ในสังคมด้วย นะครับ ต้องรู้จักประมาณในทุกอย่าง คำว่าประมาณในทุกอย่างก็เพียงพอพอเพียง นะ ในฐานะในความเป็นอยู่นะในการดำเนินชีวิต นะมีเงินร้อยใช้หนึ่งพัน ก็เป็นหนี้ถูกป่ะ มีหนึ่งพันใช้หนึ่งหมื่น นะก็คือเป็นหนี้แน่นอน อันนี้จะไม่ประมาณไม่ประมาณก็ทุกข์ใจเราปวดหัวบางทีไปเดี๋ยวนี้ไปกู้บ้างอะไรบ้างนี่ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวนี้ก็ค่าแกงกันง่ายมากเลยสังเกตได้ นะไม่อยากลงรายละเอียดมาก นะอย่างนี้เป็นต้นนะโยมไปสังเกตสังคมมันเปลี่ยนไปหมด นะอันนี้ก็ฝากไว้ อ่า อย่างที่ห้าต้องอยู่ในที่สงบสงัด นะอย่าคลุกคลีกันอันนี้นะพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้อภิสุข นะก็เรียกว่ารู้จักรักสันโดษ นะอยู่ในที่สงบสงัดก็คือว่าให้เราดูกายดูใจเรา นะดีที่สุดสำคัญที่สุด นะเมื่อเรามีสติสมาธิที่ดีแล้วเนี่ยนะเราดูกายดูใจเราก่อนปัญหามันน้อย นะ ถ้าเราไปคนหมู่มากจิตใจไม่สงบก็ปัญหาเยอะ นะถูกป่ะให้โยมเอา วิธีการไปใช้ได้เลยเนี่ยนะข้อสุดท้ายนะต้องพัฒนาจิตใจให้มีประสิทธิภาพดีมากขึ้น นะคำว่าพัฒนาจิตใจก็อย่างที่บอกแล้ว นะ พัฒนาจิตนะที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมกันเนี่ย นะที่เรามีโอกาสได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม นะถือว่าเป็นของยากที่โยมได้เจอนะ ต้องภูมิใจอาตมาพูดบ่อยๆนะพระพุทธเจ้าบอกไว้ยังไง อืม พระพุทธเจ้าบอกไว้เนี่ยสิ่งที่พบเจอได้ยาก หนึ่งการเกิดเป็นมนุษย์ นะยากมากนะ ต้องภูมิใจนะเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย เกิดแล้วครบอาการสามสิบสองมีอายุยืนยาว นะก็เป็นสิ่งที่ยาก โยมว่ายากไหม ยากนะ นะถ้าโยมบอกมองเปรียบเทียบสัดส่วนของ มนุษย์หรือคนเนี่ยกับสัตว์เดรัจฉาน โยมว่าปริมาณมันห่างกันเยอะไหม เขาวัวกับขนวัว น่าคิดไหม น่าคิดไหม โยมว่าคนทั้งโลก นะ ประชากรเท่าไหร่แล้วโยมว่าคิดว่าสัตว์เดรัจฉานทุกประเภทน่ะโยมไม่ต้องเอาอะไรในเอาในอากาศ ในพรมเงี้ยในดินอย่างเงี้ย ทั้งตัวเล็กตัวน้อยทั้งอะไรต่ออะไรโยมคิดว่าสัดส่วนนี่ นะถ้ามาหา อัตราสัดส่วนเนี่ย นะ คนหนึ่งคนนี่แล้วสัตว์เดรัจฉานประเภทต่างๆนี่จะนะกี่กี่แสนกี่ล้าน นะต่ออัตราส่วนโยมว่าจริงป่ะเออเรามาคิดอย่างนี้เออ ก็จริงนะ อันนี้เราคิดแบบวิทยาศาสตร์เนี่ย หาเหตุหาผลที่พระเจ้าโอ้โหเกิดเป็นมนุษย์ยาก เออแต่ถ้าเราเทียบสัดส่วนเนี่ยเฮ้ยมันยากจริง นะแล้วเกิดมาเนี่ย อาการครบสามสิบสอง นะอายุยืนยาวก็ยากยากไหมเผลอๆไม่รู้ไปเอาเราออกหรือเปล่าอีกนะไม่โกรธได้ยังไง นะก็โกรธก็แผ่เมตตาที่หลังอย่าไปทำถ้าใครไปทำไหมโดยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ออกมาแล้วกว่าจะโตกว่าจะอะไรถูกไหม นะอันนี้โยมจะเข้าใจอย่าปฏิบัติธรรมจะซึ้งใจ นะจะระลึกนึกถึงคุณมารดาบิดาเนี่ยนะกตัญญูกตเวทีจะมาเลยเดี๋ยวจะระลึกได้ นะจะระลึกคุณคุณพ่อแม่นะ ครูบาอาจารย์หรือผู้ที่มีพระคุณเรา นะ ได้เจอพระพุทธศาสนาได้เจอธรรมะ นะที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ที่เนี่ย แล้วเรามีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมด้วย นะธรรมที่พระเจ้าให้ไว้ว่าเป็นทางสายเอกที่สุดคือเจริญสติปัฏฐานสี่ อีกข้อหนึ่งก็คือการอุบัติเกิดขึ้นของพุทธเจ้า เนี่ย อาตมาถึงบอกว่าเราต้องภูมิใจว่าเรามีบุญมากกันทุกคน นะแต่อย่าประมาทเลยพูดง่ายๆว่า อย่างน้อยคือ พัฒนาจิตของเราให้ นะมันไปในทางที่ ที่ไหน สุคติภูมิก่อนก็ได้หรือไปเป็นมนุษย์อย่างต่ำ นะ ให้มันปิดอบายภูมิก่อนนะให้เอาแน่ให้ได้เนี่ยที่โยมประพฤติปฏิบัติ ถูกป่ะตายเขาเปรียบเทียบตายไป นะให้ไปในทางที่ดีก่อนไปต่อบุญก่อนก็ยังดี ถึงบอกอย่าประมาทกับชีวิตแต่โยมสามารถทำปัจจุบันได้เลย ถ้าโยมทำปัจจุบันพัฒนา จิตไปเรื่อยๆนะ โยมไม่ต้องรอเสียชีวิตก็ได้ จิตโยมก็พัฒนา เลยกายที่เป็นมนุษย์ได้ เข้าใจป่ะ อืม แต่กายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเทวดาจิตเรานะรักษาศีลดีมากทานดีมาก นะ มีกุศลกรรมมาบทสิบวิโอตปะดีโยมเข้าไปแล้ว เขาเปรียบเทียบคุณภาพจิตเป็นเรื่องของแบบชั้นนะ ในสวรรค์ชั้นไหนก็ว่าไปเทวดาชั้นนู้นชั้นนี้ นะเช่นจาตุม นะ ทำทานรักษาศีลหวังผลในอานิสงส์ของทานนั้นอย่างนี้ ไปจาตุม ยกตัวอย่าง ไปดาวดึงส์นะทำทานดีๆทำศีลดีๆแต่ นะมองเป็น สิ่งที่ดีเป็นความดีที่ควรทำแต่ไม่ได้มองอานิสงส์ ไม่หวังอานิสงส์ของทานแต่มองเป็นสิ่งที่ดีเป็นความดี ยกตัวอย่าง นี่ก็ไปสูงขึ้น ดาวดึงส์นะ ก็คือง่ายๆว่าเปรียบเทียบว่าเรา ทำความดีทำบุญนะทำทานรักษาศีลดีๆทำทานก็ ไม่หวังเพื่อประโยชน์ตัวเอง นะยิ่งทำเพื่อคนอื่นยิ่งทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ นะเอื้อเฟื้ออันนี้ก็คือ หลักนะก็ความละเอียดของจิตก็สูงขึ้นนี่ประมาณนี้เนาะ โยมสามารถเป็นพรหมได้ตั้งแต่ก่อนโยมจะตายเลยก็ได้ เออคือจิตเราอะนะแต่กลายเป็นมนุษย์อยู่ก็คือพัฒนาเนี่ยอ่าเจริญภาวนาสมสมถะให้ได้ฌานนะว่างี้ดีกว่า ฌานหนึ่งสองสามสี่หรืออรูปฌานก็ไปอรูปภพได้ นะทรงฌานได้ก็นะ ใจเป็นจิตเป็นพรหมแล้ว นี่เปรียบเทียบไงความละเอียดของจิต ให้โยมเข้าใจเออ นี่ยกตัวอย่างหรือโยมจะไปอริยะตั้งแต่โสดาบันไปโยมก็ปฏิบัติไปเด็ละสังโยชน์ได้สามก้อนแรกนะ โยมก็ได้แล้วนะปิดอบายภูมินะกิเลสก็น้อยลง โยมก็สามารถเป็นอะไรเป็นอริยะได้ในในความเป็นมนุษย์เราผู้หญิงก็เป็นได้ เข้าใจป่ะเนี่ยก็อยู่ที่เราเองนะ อันนี้บอกแนวทางวิธีการโยมจะได้เข้าใจสามารถทำได้หมดก็คืออย่าประมาทกับชีวิตนะทำความดีทำสร้างความดีพัฒนากายวาจาใจเราทำทุกวันทำเรื่อยๆระลึกได้ก็นะ ดูกายดูใจกำหนดสติเราพัฒนาไปนะเดี๋ยวก็จะเป็นไป นะในทางที่ นะเราตั้งใจนะก็ขออนุโมทนาบุญนะกับญาติโยมทุกท่าน นะที่ ตั้งใจนะมาประพฤติมาปฏิบัติธรรมมาทำทานรักษาศีล และภาวนา กันในวันมาฆบูชา นะวันนี้ นะทั้งเดินทางมาจากในเมืองนอกเมืองแล้วก็มาจากหลายๆจังหวัดที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมด้วย นะก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระอุปัชฌาย์พระธรรมสิงหบุราจารย์หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม บุญกุศลที่ทำในอดีตจนถึงปัจจุบันขออำนวยอวยพรให้ ทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญก้าวหน้า ในชีวิตในหน้าที่ในการงานการเรียนการศึกษาการดำเนินชีวิตและ การประพฤติและการปฏิบัติธรรม คิดนึกสิ่งหนึ่งประการใดประกอบด้วยบุญกุศลแล้วขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จ อนุโมทนา สาธุ เดี๋ยวตั้งนะโมพร้อมกันก่อนสามจบ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นึกตามเด้อ วันนี้มาประจวบวันมาฆปูรณมีเพ็ญเดือนสาม พระจันทร์เพ็ญประกอบด้วยฤกษ์มาฆะได้ทรงโอวาทปาติโมกข์ขึ้น ในที่ประชุมสาวกสงฆ์พร้อมด้วยองค์สี่ประการ ครั้งนั้น พระภิกษุหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์ ล้วนแต่พระขีณาสพ อุปสมบทด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาสำนักพระผู้มีพระภาคณเวฬุวนาราม เวลาตะวันบ่ายในวันมาฆปูรณมี และสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงทำวิสุทธิอุโบสถ ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ขึ้นณที่ประชุมนั้นมีครั้งเดียวเท่านั้นพระภิกษุหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูป ล้วนแต่มาระลึกถึงพระผู้มีพระภาคนั้น แม้ปรินิพพานนานมาแล้วจะเคารพบูชาพระผู้มีพระภาคและภิกษุหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบรูปนั้น ด้วยสักการะทั้งหลาย มีเทียนธูป และดอกไม้เป็นต้น เหล่านี้ในเจดีย์สถานในวิหารนี้ซึ่งเป็นพยานของพระผู้มี พระภาคเจ้านั้นเชิญพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยสาวกสงฆ์แม้ปรินิพพานนานมาแล้วด้วยดียังเหลืออยู่แต่พระคุณทั้งหลาย จงทรงรับสักการะบรรณาการของคนยากเหล่านี้ของข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ สาธุ